และโดยเฉพาะหม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์ ที่เห็นอยู่นี้คือผู้ที่ติดตามหม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์และเป็นผู้ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแบ่งปันเอาความรู้สึกดีๆและ ช่วยกันให้กำลังใจกำลังใจที่ต้องให้กันอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดยั้ง เราต้องสาสารเอาความรู้สึกดีๆสารเอาสิ่งที่มั่นใจว่าเรานั้น ต้องทำให้ชาติบ้านเมืองของเราสงบสุขและอธิปไตยคืนมา ป้องกันไม่ให้คนที่เห็นแก่ตัวหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดหรือพวกหนึ่งพวกใดที่จะทำเอาชาติเป็นเรื่องของธุรกิจ เอาชาติเป็นเรื่องของการสร้างอำนาจแล้วเอาชาติไปหาเงินหาทองแล้วเอาชาติไปทำสิ่งทุกอย่างเพื่อตนและพรรคพวกแล้วนอกจากนั้นไม่พอยังมาหลอกให้คนไทยเป็นหนูทดลองหลอกแล้วหลอกเล่านี่คือสิ่งหนึ่งที่หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์ปูตัตพันธ์จึงต้องบอกว่าเราจะไม่โดนหลอกเราจะไม่เป็นหนูรองยาเราจะไม่เป็นสิ่งที่เขามาให้เราเป็นสิ่งที่ทดลองว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันหลอกแล้วหลอกเล่าเราไม่โดนหลอกเพราะเรามีความจริงเข้ามาในตัวเองมีความรู้มีการเข้าใจและถอดเอาวิญญาณไปหลอมว่าเราจะทำครั้งนี้เพื่อคนไทยเพื่อประเทศไทยของเราอย่างที่เรียกว่าไม่รีรอเดียวทีเดียวหน้าที่เหล่านี้จะต้องทำไปเรื่อยๆทำไปจนบอกว่าหมดแรงแล้วละมั้งแต่นี่ครับวันนั้นไปผมจำได้ว่าหลังจากที่ไปที่ องค์การที่เรียกว่ายูเนสโกไปหลายครั้ง ออกจากประตูสี่ทำเนียบรัฐบาลช่วงนั้น ทางกลุ่มเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติก็ไปอยู่ที่จะบอกตรงๆก็ไปอยู่ที่ ประตูสี่ไปเรียกร้องให้รัฐบาลได้รับรู้ว่า สิ่งที่ท่านนั้นได้ทำในทำนั้นไม่ถูกนะต้องช่วยกันและเปิดเผยออกมา บอกข้อเสนอแล้วข้อเสนอเราข้อเสนอเรานั้นที่ให้ไปนั้นก็เป็นเรื่องของการที่จะในการต่อสู้กับกัมพูชาไม่ได้ต่อสู้ในเรื่องพละกำลังแต่สู้ในเรื่องของหลักฐานต่อสู้ในเรื่องของความจริง เหล่านี้ครับถึงบอกว่ากระบวนการยุติธรรมนั้น ต้องเอาความจริงมาพูดและผู้ที่จะ นำเอาความจริงไปก็ต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจเป็นผู้บริหารประเทศในช่วงเวลาและช่วงขณะนั้น นี่สิ่งหนึ่งครับที่ ต้องทำในสิ่งเหล่านี้ทำแล้วทำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำจนเรียกที่เรียกว่ามันยิ่งกว่าแผ่นเสียงที่ตกล่องไม่ต่ำกว่าหลายหลายครั้งเสียงที่ตะโกนเป่าร้องออกไปนั้นเป่าร้องอย่างที่บอกว่า ต้องการให้ถึงหูของผู้มีอำนาจให้ถึงหูของประชาชนที่ยังไม่รู้อีโหนอีเหน่และยังนิ่งดูดายทำเป็นทำในสิ่งที่ไม่เข้าใจหรือที่เรียกว่าบางทีไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยทีเดียวนี่ครับจึงบอกว่าต้องทำ ทำอย่างที่บอกว่าไม่ต้องการผลสำเร็จแต่ตามต้องการที่จะให้ผลประโยชน์นั้นตกกับชาติบ้านเมืองกับประเทศชาติกับประชาชนคนไทยอย่างนี้จริงๆเป้ามันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่สำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพราะว่าทุกอย่างนั้นเรานั้นต้องใช้ทุกๆองค์คาพยพของทั้งประเทศแต่พรานมีคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ครับที่ผมนั้นมันแปลเปลี่ยนมาตลอดตั้งแต่กลุ่มของการรักชาติรักบ้านเมืองกลุ่มไปแปลไปแปลแปลแปลเพื่ออะไรเพื่อจะทำให้ยกระดับของการต่อสู้ในภาคประชาภาคประชาชนซึ่ง สิ่งเหล่านี้นั้น เราจึงต้องมองเห็นว่า โอ้ เมื่อไรหนอเราจึงจะเห็นแสงปลายอุโมงค์หลายครั้งที่อาจารย์หม่อมหลวงวัลวิภาจารุโรจน์พระอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์คุณสมบูรณ์ทองบุราและคุณการุณสายงามหลายท่านมานั่งพูดคุยกัน พูดแล้วก็ทำแล้วบางครั้งบางเหตุการณ์ก็เห็นถึงเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนไปแต่ถ้าบอกสำเร็จหรือไม่หรือจะบรรลุเป้าหมายหรือไม่นั้นบางครั้งมองไม่เห็นแสงปลายอุโมงค์แต่ทายเธอทำไปเถอะเพราะนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนั่นคือสิ่งที่ดีงามนั่นคือสิ่งที่เป็นสัจจะความจริงที่จะต้องทำให้เกิดเกิดมาสักครั้งหนึ่งตราตรึงและทำบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของชาติบ้านเมืองผมถึงบอกว่าผมเป็นคนเล็กๆคนหนึ่งที่เข้าอยู่ในร่วมของกิจกรรม